เรื่องการ release ไม้นะการปล่อยไม้ตอนเข้าลูกโปรระดับโลกก็ จะเห็นการปล่อยไม้ท่าไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยโดนลูกไปมือยังค้างอยู่อย่างนี้ โลกบางคนก็ โดนลูกไป มือตบ กลับมาเร็ว ทีนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ สองเรื่องหลักๆเนาะ เรื่องแรกใช้ การ shape shot ไม่เหมือนกัน ถ้า draw ก็ต้อง ปิดมือให้เร็วเนาะตอนโดนลูก ถ้า fade ก็ต้องค้างมือไว้ ค้างมือไว้เพื่อจะดึงให้มันออกเฉือนหน่อยๆ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งแต่ละคนเนี่ยขึ้นไม้หน้าไม้เป็นยังไง บางคนขึ้นหน้าไม้ square บางคนขึ้นเปิด บางคนขึ้นปิดไม่เหมือนกัน แต่พอลงมาแล้วเนี่ย เราต้องการให้หน้าเหล็กกลับมา square เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ขึ้นเปิดนะครับ ขึ้นเมื่อขึ้น backswing สุดเนี่ย ถ้าดูที่ข้อมือ ข้อมือจะตั้งขึ้นมามากๆ แล้วก็หน้าเหล็กเนี่ยจะยิ่ง ชี้ลงพื้นมากๆ ถ้าจะกลับมาให้ดีก็คือต้องปิดกลับมา เพราะฉะนั้นมือจากที่ตั้งมากๆ ต้องเริ่มคลายออกมา เป็นท่านี้ทำให้ หลังจากโดนลูกเนี่ย ยิ่งต้องปิดเร็วเพราะว่าเขาเปิดมา คนที่ขึ้นหน้าไม้ปิดมากๆ ก็จะเป็นกลับกันเนาะ ปิดมากๆ ข้อมือเขาไม่ตั้งเลย ข้อมือถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก ข้อมือโบเนาะกลายเป็นหน้าเหล็กปิดมาก แสดงว่าตอนกลับมาเนี่ย มันปิดกลับกว่านั้นไม่ได้ละ ต้องตัวเป็นตัวดึงกลับมาแล้วข้อมืออยู่นิ่งๆนะครับ ทำให้พอโดนลูกเนี่ย มือก็ยังลากไปท่านี้อยู่ ก็จะเห็นว่าเขาจะไม่ ปิดกลับมาอย่างนี้